ไปดีกว่าสู้ไม่ไหว โอ้สายไปไหนวะนะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ ขวาตัวนะครับขวาไกลเลย ขวานะครับขวานะครับ ขวาตัวนะครับ นะเขารักเราจังเลย <laughs> สวิงเลอะด้วยดิ
อีกนิดนึง
ขอบคุณครับ อมรนะอมร ตรงนั้นมันไม่แซ่บ3 กรัมครับ ไง เฮ้ย สายตัวนะครับสายตัวนะสายตัวนะน่าเลยสายตัวนะครับ โอ้สายตัวนะครับสายตัวนะสายใกล้นะครับ
นู่นเลย อ๋อไม่ใช่คนละตัวกัน เฮ้ย ไอ้นายมึงร้ายนี่หว่า มี story อะไรกันนะ กินอะไรวะ มี story เปล่า
แรงดี โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ไซส์ดีไซส์ดี
ไม่เข้า เชื่อว่า คงไม่มีร่มไม้อยู่ไอ้พวกนี้ชอบอยู่กับตอไม้ ไม่ดูปากไฟอ่ะพอสายไฟออกแม่งไม่ค่อยแดกเลย
ไอ้นายมึงอีกแล้วเหรอ
เห็นไหมล่ะ
บางตีอะไรนะ
ตอนที่มีแนวสายไฟอยู่โอ้โหแดกกระจาย
มายางเหรอ บางตีอะไรนะ
ใกล้เลยไฟใกล้ตอ ที่หนูน้ำโคตรดีเลยนะใกล้ตอนะ
หน้าเรานี่เอง ไปหรือยังอ่ะ หรือยัง
อืมอืม
อ้าวพี่เสียงใครวะใครบอกให้ไปเลย
ขอคำหยาบ ตัวนั้นน่าจะปลากลาง
เอ้ยหานึกว่าไม่ใช่ป่า ครับ ผมนึกว่าไม่ใช่ไง
นอนอยู่ตรงเนี้ย นอนอยู่ข้างกระเบื้อง
ผมนึกว่าหญ้ากำลังจะยังไงจะเขย่า วิ่งปู๊ดเลย
นอนอยู่ข้างกระเบื้อง ไม่นอนแต่เพิ่งเอาเรื่องอยู่ ล้างน้ำก่อน
ไซส์ดีด้วยปลารอบนี้ ติดลมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ K1 ครับ 2.5 นะตัวนี้ หลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้ตัวหนึ่งนะ ในเต็ม2นะครับเฮ้ยกัดแม่งกระติดหญ้าไม่ขยับเลย 2.5 กำไรปลานิลนะ นี่เข้ามุมปากเลย ไอตัวเมื่อกี้นี่โหสลัดเหยื่อทิ้ง ไอ้สวย มีอยู่ปะ
มีแบบในกระติกผมอ่ะ
โอ้นึกว่ามันหยุดฝน
นี่อยู่ กินโนดมีแก้วนะเล็กมีแก้ววะ น้ำแข็งก็มีอยู่
นี่ดิ
เรียบร้อย
นะ
ของนาเล็กกัดลายปลานินดิ นาเล็กไม่ให้อ่ะลายปลานินน่ะ
ขวานะครับขวาตัวนะครับ ว้า ไปไหน
เอ้า น่ากระโดน
คือ ขอบคุณครับ
โอ้โบมีหลุดนั่นคือ พี่ปลาให้เขาดิ
วันนี้
ปกติมันกัดสีใดก็จะกัดสีนั้นเลยปลาก็ได้
ไม่อ่าน ขั้นดำหางเขียวเขาตีกันอยู่3-4 คนเท่าสีอื่นไปเสียกันเลย
อืม
ยังว่าแปลกเลยวันนี้ปกติถ้ามันจำสีมันสีกัดสีใดกับสีนั้นเลยแต่นี่บ่แม่น ขวาตัวนะครับเอ้ยซ้ายตัวนะครับ โอ้ยาวยาวยาว ซ้ายนะครับซ้ายนะครับ
เดินได้ดีกว่าผมว่า สายยาวครับ
ซ้ายนะครับซ้ายยาวเลยนะครับ ซ้ายนะครับซ้ายไกลเลย
เดี๋ยวหลังไปเลยไปเลยไปเดินเลยเงียบเลยน่ะ ดังเลยเสียงดังหน่อย
<laughs> ซ้ายตัวนะครับนะซ้ายไกลเลยครับ
หลุดไปเถอะนะ
โทษนะครับโทษนะครับ
ไปเลยครับนะได้เลยครับ
ออมได้ไหมข้ามร่มผมไปพี่ข้ามร่มผมไปเลย
แบ่งครึ่งตัวด้วย
โทษนะครับโทษนะ
ปลาหน้าตัวนะครับปลาหน้าตัวนะครับ
โทษนะครับ
มาแล้วไปแล้วพี่เอาข้ามร่มไป
เกี่ยวหรือกินวะเนี่ย
ตัก ตักให้น้าเขาแล้วเอาไว้ครึ่งตัวให้น้าเขาไปครึ่งตัว
ได้เหรอ
ขึ้นหน้าบ้านผมหักครึ่งตัวหมด
อ้าวงานเข้าแล้ว
นายว่าไง ปลาใครขึ้นหน้าบ้านแล้วหักครึ่งตัวหมด ปลาแรงดี
ใครอะ ใครพูดวะตกปลาใช่
ขอบคุณครับ
ตกบ่อเดียวผมเนี่ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่
เห็นไหม ตาไหม
เข้าคาง
เข้าคาง
ก็ดีแล้วพี่
ครับ
กินก็ดีอยู่
ระวังมือนะนาครีมดีกว่า
โอ้ยตัวเบ็ดใช้ขีนใช้ขีน
เบื่อตีปลายางวะ
หยิบเลยนะง้างไม่เป็นไรแล้ว
อ้าวหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาไปฝนข้างนอกดีกว่าอันตราย
น้าไปเลยก็ได้ครับสวิงไม่ใช่สวิงกับผม
ครับ ใช่ไหมครับสวิงตักปลาดีนะ
เอาละ
<laughs>
พวกเดียวกัน ไม่นะเอาไปเถอะเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ตักปลาเลย น้าเอาเลยครับ
ขอบคุณครับ เขากินกะดีก็เข้าทางเล็กสิจ้ะ เอาแล้วเว้ย กวนเขาแล้ว
โอ้ยใครเคยบอก ผมมาเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองไปแล้ว อยู่นานไม่ได้ปลาหมดแล้ว ใช่ไหม
ได้น้ำอ้นได้เยอะแล้วกลับได้แล้ว
โอ้ยังไม่ ถึงโหลนะนี่ไงล่ะ เนี่ยทำเป็นเดินมาหน่อยทำเป็นยกกระดี่โชว์
ฟองฟอดเลย <laughs> ปลาช่อนหรือปลาอะไร เดี๋ยว มันกัดไปทีหนึ่งนะเมื่อกี้นะ ทำไมฟองมันขึ้นโอ้ยกระพงอยู่ ครับ ขอบคุณครับนะ ก็ดีนะครับวันนี้ วันนี้กินลายปลานิลเว้ย นี่ 2.5 ลายปลานิลนะ เขียววันครับผม ตกไปทีหนึ่งก่อนนะเนี่ย ปลาน่าจะปลาเก่าเลยตัวนี้ดูเก็บยัง อันนี้อยู่เลย
เฮ้ย
ได้แล้วตกลงปลาช่อนหรือปลากระพงเมื่อกี้
กระโหงครับ เราจะมาหลอนกันแบบนี้ไม่ได้นะ คันหลุดมือเลยนะ สายตัวนะครับ สายตัวนะสายตัวนะครับ <laughs>
ปลานี้
โอ้
ที่นี่เขาจะได้ลงโซเชียลนะ เป็นปลากระพงที่ดัง
ขอบคุณครับ
ดังเลย
ตัวเดิมสีเดิมนะเนี่ย
ก็มันร้อนนะให้ผมอยู่ร่มนี่สินะ นะจะใจจืดใจดำมากับผมขนาดนั้น
อยู่นู่นนะ ยกก็ดีนะแต่ผมบอก
เนี่ยเรียกว่าสเต็ปเทพ นี่คนมาตามซื้อกับฟ้าประเดี๋ยว ลูกกระทาเขียวขาดนะครับ ก็บวยลูกกระทามันหมาดเป็นลูกกระทาเขียวขาด ใช่ไหมนะ บอกให้ลงมันหมานบ่แมนเขียวขาด ลง
เลยว่าในปลาข้าวสวิง
รออยู่ป่ะ ดังไฟรอเลย
ตัวเดิมนะตัวเดิมนะครับ เริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วปลา
นั่งมันนะ